ใจมาก ฉันรักวงนี้มาก
เชื่อ
안녕하세요 จองซิสสวัสดีครับ
จองซิสสวัสดีจ้า ก็วันนี้ก็เชิญพบกับคุณเก้ง
และวินดีอ
คุณ
เปล่านี่อา
าอีกแล้ว
อะไรเนี่ยอะไร
เธอร์
อาเธอหลังจากห่างหายไปกว่า
อาเธอร์
3 ปี
3 ปีแสงอีกแล้วกว่าจะดึงพวกมันกลับมาได้นะคะ
อีกแล้ว <laughs> แล้วนี่เป็นคนทวงให้ทำด้วยซ้ำ
ถ้าเกิดว่ามันไม่ทำอีกกูจะยึดช่องนี้แล้ว
อ๋อลืมพูดวันนี้น้องอัมไปไหน
น้องอาร์มอยู่เกาหลีนะ
อยู่ซาวน่า
เอ
เอา
วาย
า
ไม่ใช่
วันนี้น้องอัมอยู่เกาหลีเพราะอะไรน้องอาร์ม
มีภาระ
มีภาระ
มี
กิจเรียนเต้นที่เกาหลี
กิจ ใช
เอ่ อ น้องไปเรียนเต้นที่เกาหลี
เดบิวต์นะไป
เอวหวาน
เรียน
ในรายการนะว่าไปนะ
ใช่ ลงรายการ Street Men Fighter อ่ะวันนี้เรามา react วงอะไร
แน่นอนเห็นนะโอริโอก็ aespa แล้วป้า
เออขับรถเครื่องมาเลยที
ต้อง ใช่
รับบท
เดียว
รถเครื่อง
เป็นงู
<laughs>
เพราะอะไรเพราะว่ามีงู
ใช่
ใช
ถูกต้อง
่
ฉันจะมาเอาคืนพวกแกในเพลงนี
เอ้อ
เห็น เขาบอกว่าเพลงนี้งูดำ
ตุยเหรอ
ตุย
ยังไง
อุ้ยเห
ตุยไม่รู้แต่แล้วมีไอ
ไม่รู้
รอ
โกะหรอ
คือมีคนบอกว่าปิดตำนานงูดำในเพลงนี้
อุ้ย
อุ้ย อยากรู้เลยอ่ะ
แต่เหมือนคุณว่าอันนี้พูดได้ไหมอาจจะคิดว่าเหมือนคนดำอาจไม่ใช่
งูดำ
เหมือน
เหมือนว่างูดำอาจจะ
เรา
transform มาเป็นแบบเป็นคนแล้วมาสู้
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เลยเหรอ
นาคีเหรอ
ซึ่งอันเนี้ย
ไม่แน่ใจเพราะว่าจากที่ดูมาจาก
อ่ะมันจะมีเรื่องการ์ตูนที่มันปล่อยมานิดนึงใช่ป่ะ
เป็นใช่ใช่เป็นการ์ตูนที่ปล่อยมาก่อนหน้านี้
อ่ะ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 
ก็คือต่อเนื่องกัน
possibly นะคะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นก็
ไม่พูดพร่ำทำเพลง
ไปดูเลยวงรถเครื่องเพลงผู้หญิง
ผู้หญิง
<laughs> 3 2 1โอ้
<laughs> สามสองหนึ่ง
เออเลิศ
ในลิฟต์เหรอ
เออ
เลยอุ๊ย
เลิศ
อุ้ยฉันงู
Girl
ฉันผู้หญิง ดูดนตรีดีจังดูสายลับนะ
เออดูสายลับนะ
อุ๊ย By Frost
อุ้ยดุดันอีกแล้วอะ
ดุ
แต่ข้างหลังดูมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นจีนจีนปะ
เหมือน
โอ้ใช่เนี่ย
ยากุซ่า
ดูยากูซ่ามาเฟีย
เออ
เอาฟิตถูกใจกูมาก
อุ๊ยเมื่อกี้ใคร
อุ๊ยอิสงูดำเปล่า
อิสงูดำ
ในแบล็กแบมบ้า
หนีโลก
ใช่ในแบ็คแมนที่มาเป็น
ใช่ที่มาครอบ
ตัวมงกุฎ
คาริน่า
ท่อนนี้ดี
อุ๊ย
เออ
นี่ไงงูดำ
น่ากลัว
อุ้ยมัน
อินเจควีนเหรอ
ดูเป็นญี่ปุ่น
เออ
เออ
ยากูซ่าเด้อ
อุ้ย
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
เออ
โอ้
เออ
โอ้ โอ้ยฉันชอบคาริน่าผมทรงนี้
ช็อตสวยเยอะมากนะ
ใช่
จริง ตัดหน้ามาแล้วน่ารัก
ใช่ทรงแรกเลยนะเพลงแรกเลยนะที่
เปลี่ยนทรง
Universe 공존해 지금 parallel world 모든 존재가 의미를 가져 part of my heart 우린 공감해
เมื่อกี้ขึ้นว่าเป็น next level ด้วยอ่ะ
ใช่
เลิศมาก
ไป
อุ้ยฉากสวย
ไป
โอ้ อุ้ย
อุ้ยลุคนี้ดีจังเลยอะ
โอ้ไม่ไหว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย action เว้ย
คาริน่า Rocket Puncher
อ่า
Rocket Puncher สู้ตาย
เออ
อู้นาวิส
นาวิสนาวิส มิยามากิสโนะ
อุ้ยสวยมาก
เออ
สวยมาก
อ่ะพร้อมสู้แล้วไปชั้นสุดท้ายละ
มาแล้วพร้อมสู้ ฉันงู ชอบที่เมื่อกี้กล้องมัน steady อ่ะ
เออ
มันจับ โอ้ยใส่ชุดขาวคนเดียวเลยนะ
เลิศไม่ไหว
<laughs> แซว
อันนี้หน้าคนหรือหน้า
เออ
AI คะ
แยกไม่ออกแล้วค่ะ
อืมช็อตเมื่อกี้สวย
เออชุดคาริน่าเด่นมาก
ไปไป
ลงเงินกับ setting เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
น้องหนาวชุดเมื่อกี้สวย
ทำหนังปะเนี่ย
มาแล้
อุ้ยดนตรีดีมาก
ว
แย่มันว่ะ เอ้ย
อุ้ย
โอ้ยดีฟาสโลโอ้ยเมื่อกี้ดีนะ
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
โอ้
เลิศ
transition ดี
choreograph ดีแบบรับกับกล้องกับเพลง
อุ้ยจีเซล
เออ
เออโอเค
คุยกันคุยกัน คุยกัน
คุยกันที่
Rocket Puncher
โอ
เอ้อ
ไป
กูยังไม่เห็นหนาวยิงปืนเลยอ่ะ
ใช่
จริง น้องหนาวชุดดื้ออยู่นะ
อุ้ย
เออ
ว้าว
เออ
อามาเมนเซอร์
อีดอกเวอร์มากเวอร์จริง
Girls
Girls
อ่า
ทำหนังค่ะ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
game over เหรอ
ตุยไง
อ๋ออันเมื่อกี้คือหัวใจของนางเหรอ
หัวใจของงู
ฮอกครัก
โอ้ my god นี่สินะที่หัวใจทศกัณฐ์อยู่ในรังผึ้งรวงผึ้ง แม่นบอก
อะไรของมึง
อะไรของมึงวะ
ใช่ปะเฮ้ยเธอสนุก
เออเหมือนดูหนังจริง
มันดูแล้วมันสนุกอ่ะ เอายังไงล่ะ
อ่ะยังไง
จอยเวอร์
อ่ะให้เกียรติเจ้าของช่อง React ก่อนพูดก่อน
ก็คือกูว่านะ
อืม
เอาเหรอ
อ่าว่าไง
เอ้าแล้วมึงเป็นเจ้าของช่อง
ว่า
เอาไม่มีใครรับมุกกูเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่
อะ
เอาเหรอ
ก็บอกว่าเออเขาอะโดดเด่นเรื่องการอะไรขยับมุมกล้องหมุนไปวึบไปวึบมาอยู่แล้วใช่ปะ
อืม
MV นี้ทำให้แบบ เห็นชัดว่าเออของแข็งเขาคือมุมกล้องจริงๆเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม เป็นเม็ดของค่าย่
ใช
ใช่ไหม
เออ ความเม็ดของ
เป็น
SM เหรอ
ใช่คืออย่างฉันน่ะฉันรู้สึกว่า
อ๋อ
SM อ่ะดูรัก aespa เป็นพิเศษ
จริง
เพราะว่ารู้สึกว่าลงทุนมากแบบมากๆแล้วแบบเขาอะคิดมาตั้งนานแล้วแหละแต่เขาก็ค่อยๆปล่อยออกมาปล่อยออกมาแล้วแบบ
อืม อืม
story ของเขาคือแบบว่าคือเหมือนวางมาแล้ว plan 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 มาเลยเนื้อเรื่องจะต้องเป็นยังไงเพลงนี้ต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วคือมันแบบรู้สึกว่านางก็ทำให้เรา get ในแบบมุมของหนังของนางได้จริงๆอะไรเงี้ยฉันอะชอบเพราะว่ารู้สึกว่ามันสนุกเหมือนได้ดูหนังไปด้วยแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราไม่ได้ดูภาพอะฟังอะมันก็ยังสนุกมันก็ยัง
อืม อืม
อืม
แบบเต้นได้ส่วนแต่ละคนก็คือไม่ต้องพูดถึงแล้วยายใครนะเปลี่ยนทรงผมด้วย
อืม จากหน้ามา
อ่
หน้าหมา
หนึ่ง
า feel ซามูไรปะ feel Kill Bill ปะ
ซามูไร ใช
ก็แบบ
แบบ
่
ออกแนวแบบญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่น
จ๋าๆ
ญี่ปุ่น
ยาก
เลยอะเพลงเนี้ยูยาโก
เออ
อืมก็นี่ดูแล้วนี่มีความรู้สึกว่าแบบเห็นด้วยกับเยโอตรงที่รู้สึกว่าค่ายอะรักแบบ
รัก
รัก aespa แบบออกนอกหน้ามากคือทั้งนี้ทั้งนั้นคือนอกจากจะสร้าง
เออ
story นั่นนู่นนี่แล้วอะคืองานมันโผล่มาหมดเลยว่าแบบ production จัดเต็มเพลง
อืม
อืม
เอาจริงๆยังเท่าที่ปล่อยมาบางครั้งอะเหมือนบางทีถ้าปล่อยอัลบั้มเต็มหรือปล่อยเพลงแทรกนั่นนู่นนี่ก็จะมีความรู้สึกแบบ เพลงคั่นเวลาใช่ปะแต่
เอ๊ะ อืม
อืม
aespa ไม่เคยให้รู้สึกแบบนั้น
อืม
ทุกเพลงที่ aespa ปั่นเออปล่อยออกมารู้สึกเหมือนค่ายแบบตั้งใจทำให้ตั้งใจแบบอ่ะเอาไปเอาไปเอาไปใส่เต็ม
มีเรื่องมีราว
เออรู้สึกเหมือนแบบจัดเต็มกับวงนี้มากจนแบบ
แล้ว CG คือเวอร์มากเวอร์แบบ
อืม อืม
อ่า
เวอร์เหมือนหนังเหมือนทำหนังแล้วอะเป็นแบบเป็น
อืม
production หนังไปแล้วไม่ได้เป็น production แบบ
ถูก
MV หรือแค่เพลงอะ
อืม
production นี่คือไม่พร่องเลยนะ
อืม
ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงปัจจุบันก็คือเหมือนแบบยกกราฟิกทั้งค่าย่
ใช
มาทำงาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
multiverse แบบของจริง
แต่เนี้ยเห็นด้วยกับยายวีนเรารู้สึกว่าตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงเนี้ยทุกเพลงโปรโมทอะมุมกล้องของ
อืม อืม
aespa คือแบบที่สุด
ดีดขึ้น
อืม
เหมือน
เรื่อย
คือ
เหมือนคนถ่ายต้องมาซ้อมตอน
เออใช่ใช่
อย่างนั้นเลยเว้ย
อืม
สำหรับเรานะด้วยความที่ว่า MV มันเวอร์สุดๆไปเลยอะ
ๆเราไม่ได้โฟกัสเพลง
เราไม่ได้โฟกัสเพลงอันนี้คือไม่เรียกว่าข้อไม่รู้ว่าเรียกว่าข้อเสียได้ไหมแต่รู้สึกว่าเราอินไปกับตัว
อ่า
visual ที่ทางค่ายให้ใน MV มากกว่าในการฟังเพลง
อืม
เราโฟกัสไม่ทันเหมือนกัน
เออเหมือน overwhelm สุดๆนะ
อืมอืม
ในภาพที่เราเห็นนะเราก็เลยไม่ได้โฟกัสเพลงเท่าไหร่
อืม
แต่ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่าopinion ของเราวันนี้คือการดูครั้งแรกนะไม่ได้แปลว่าเดี๋ยวแบบอีกอาทิตย์หนึ่งปุ๊บเราจะไม่ชอบไม่ใช่นะคือมันต้องฟังไปเรื่อยๆมันต้องอันนี้ไปเรื่อยอันนี้คือแค่
เออ อ่าใช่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 
อ๋อ
ครั้งแรก
ตำนานความไม่ชอบอะเหรอเต้นไม่ห่ยุด
ใช เออ อันนี้มัน
อ๋อ
<laughs>
แค่ react แบบวันแรกไงเออ
เออไม่คือ react ความรู้สึกตอนนี้มันคือการ
ใช่
react เรารู้สึกว่าเออมัน MV ด้วยความที่ว่ามันจัดเต็มสุดๆมันทำเลยทำให้เราไม่ได้โฟกัสกับการ ฟังเพลงเท่าไหร่
ฝรั่งอืม
อืมอืม
อะไรแบบเนี้ยส่วนตัวของเรานะเราว่าฉากอะค่อนข้างซ้ำ
เพราะว่าเอาจริงๆซีน
ฉากน้อยแต่ว่าการเล่าเรื่องในฉากอะเยอะ
อืม ใช่
อื
อืม
เออ
ม
ไม่หรอกเขาเรียกว่าเขา utilize ฉากแล้วเอามาใส่มุมใส่นั่นใส่
อ่าใช่
อ่า
นี่เออ
ใช่ใช่เป็นการทำแบบนั้นเพราะว่าเ
อืม
อืม
หมือนช่วงแรกที่มันยังไม่ได้เล่าเรื่องเท่าไหร่อ่ะช่วงแรกที่เปิดตัวมาเรารู้สึกว่า
อืม
มันมีแค่ลิฟต์กับไอ้ตรงฉากที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
อ่
อ่าฉากน้องจับนาง
เออแต่ว่า
า
แมลง
ตัดสลับกันไปมาเราก็แบบเรามองเราก็คิดอยู่ในหัวแล้วว่าเอ๊ะมัน
อืมอืม
setting น้อยจังอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
setting แค่สองฉากเองแต่หลังจากนั้นอ่ะโห
เซตม่วง setting ม่วง
เออหลังจากพอหลังจาก
อืมอืม
setting ม่วงมันมีแบบว่าเอฟเฟกเข้ามาการเล่าเรื่องงูดำเข้ามาอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เออ
โอ้โหโอเคมัน joy มันม้วนขึ้นเออ
สรุปคืองูตุยไปเลยหายไปเลยหรือ
งูตุย
น่าจะตุยมั้งเพราะว่ารอบเพลงที่แล้วอะนาวิสก็ตุยแต่นาวิสก็อยู่ในอันนี้ไม่รู้ว่าการเล่าเรื่องย้อนไปหรือเปล่าหรืออะไรก็
จะกลับมาอีกไหม
อาจ
ไม่รู้
จะต้องกลับไปฟังเนื้อเรื่องและฟังเนื้อเพลงด้วยอะไรหลายๆอ
อืม อ่า
ขอหนังสือให้อ่านหน่อยเรื่องเนี้ย
ย่างซึ่ง
เออนะคะ
ยากแล้ว
ปล่อย comic ออกมาค่ะลาย
เออ
ใช่
เว็บตูนทั้งนี้ทั้งนั้นเรารู้สึกเหมือนแบบด้วยความที่ performance มันแน่นมาก story เยอะมากแล้วก็
อืม
production แน่นมาก
อืม
คือบางเคยแกจำสมัยตอนที่แบบเทียร่าทำ MV 10 นาทีได้ปะ
จำได้
เออ
สามารถอ่ะ
คลายๆเหรอ
คือสามารถมีอะไรอย่างนั้น
คล้าย
อ๋อก็
อ่าอ่าอ่า
ได้
จริง
อ่า
ถูกไหม
จริงจริง
เออเออ
ไม่แต่ว่าเขาอะเรารู้สึกว่าเขาอะเดี๋ยวจะมี
ถูกไหม
part ที่เป็นเล่าเรื่องอีกที่เป็นเล่าเรื่องที่เป็นแบบไม่ใช่เป็นเพลงอะเออเหมือน
อืม อืม
next level อะก็คือเป็นเรื่องอีกสักแบบ20 นาทีเขาก็อาจจะแบ่งเนื้อเรื่องแบบเป็นแบบ
อ๋อ
full episode อะไปอยู่ตรงนั้นแล้วอันเนี้ยก็คือแบ่งมาเป็นขั้นแค่เล็กๆเอาไว้ให้รู้เรื่อง
อืม ซึ่งอันนั้นก็คือต้องคือมาเท้าเอวเลยว่าอ่ะดูหรือยังดูหรือยังทำให้แล้ว
อ่ะดูยัง อ่าเอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้
เออเออเออ
อ่ะไม่ดูเหรอ
เฮ้ยไปดูไลฟ์ไหมเผื่อไลฟ์อ่ะมันไม่ overwhelm สายตาจนเกินไป
ไหนๆเราไม่แน่ใจว่าไลฟ์นี้เป็นไลฟ์เพลง Girls หรือเปล่า <laughs> แต่เราก็จะไปดูนะคะ
ซึ่งเป็น girl ของ GOT7 Girls
ใช่เจ
Girls, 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 you love me
Girls Girl you love me เอา
ด้วยซ้ำ <laughs> ไปดูไลฟ์เพลง Girls กัน 3 2 1 แต่ออฟฟิศ
ใช่ปะ
คิดว่าใช่เขาเพิ่งขึ้นเมื่อวาน
อืม
Summer's concert series again. Thank aespa for helping us bring it back.
กระลอก
And they are going to play us into the weekend with their new song,
แสดงว่าตอน นี้เขาอยู่อเมริกาเหรอ
ใช่
Girls. Take it away, everybody. Have a good one.
แรงมากแรงมาก
โอ้แต่ performance แบบเนี้ยไม่แน่ใจว่าจะเห็น กล้องต่างประเทศไม่แน่ใจจะเห็น performance เท่าเกาหลีหรือเปล่านะ
อืมมันไม่เหมือนที่เก่า
เลย
Good Morning America
ใช่นี่ไง
อู
แกะผ้าแล้วนะ
้
ต้องแกะแล้วนะ เฮ้ย
อุ้ยวินเทอร์ตัวนิดเดียว
อาจีเซล
이런 말야 그대여
อู้
치명적인 전쟁 속에
อาจีเซลผมแดงไง
두 발로 버텨 저게 Black Mamba 두렵지 않아 내가 부 셔줄게 잘 맞췄어 우리가
อ่าแบ็คแมมบ้ามาหนึ่ง
อืม
แต่ฉันชอบฉันฟังรอบแรกก็คือชอบเลย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ถ้าล็อกมากเลยอ่ะ อู้อู้อู้เมื่อกี้ดีนะ
อู้
ลืม mention ไปเมื่อกี้ว่าท่อนนี้ดีมาก
มันเหมือนเสียงเบสมันดังแล้วมันแบบ
อืม
ไปลูกสาว
อ่ะท่ อนบิดมาละ
เออ ราชินีท่อนบิด
จริง ขอพื้นที่ด้วยนะคะ
แต่เป็นท่อนบิดเหรอ
แต่สีผมนิงๆสวยนะ
ไม่เอา
มึงแล้วถ้าเต้นตอนเมาอยู่ก็คือหัวความนะ
ล้มใช่
ใช่ ทรงตัวไม่อยู่
แต่กลิ่นท่าเต้นมันมีความแบบศิลปะการต่อสู้อ่ะ
อ่ะจริง
อืม
ก็พยายามยัดมา
มันวัดว่าแบบน้ำในหูเท่ากันไหม
อืม
ค่าทางการแพทย์
เกลียดอ่ะ
อุ้ยแต่ชอบดนตรีท่อนเนี้ย
ล็อกมากเลยอ่ะ เมโลดี้สวย
เออ
มันมีความแบบ mysterious
ใช่ใช่
อืม อืมอืม
ชอบผมแต่ทำไม่ได้เอา
อืมอืม
เอ
อู้
อืม
อ
อุ้ยเออล็อกแบบปังปัง
อุ้ยดีมากเลยอ่ะอุ้ย
คือไปเน้นเต้นท่อนอื่นที่ไม่ใช่ท่อนฮุก
จริง คือเอาจริงเรา
แต่เหมือนคาริน่าก็ไม่ได้ผมมานะแบบเหมือนแค่ใน
อืม
ฉันว่าในมีนางใส่วิก
MV
แค่
ใช่
ใช่
พีค
ใช่
แต่ใจจริงอ่ะนี่มีความรู้สึกว่าแบบ หือ ท่อนเนี้ยเขาว่าตั้งใจทำให้ท่ามันแบบ pattern ค่อนข้างซ้ำเพื่อมีการเต้นตามเว้ย
อืมอืม
แล้วมันไปเต้นหนักท่อนอื่นอ่ะ
อืม
เหมือนลำไทยเก๊กอะ
ยากนะ
อุ้ยแต่ถ้าตอนคาริน่าเมื่อกี้ปักปักปัก
เลิศ
อืม สะโพกล็อกไม่ไหว เก็บ beat เยอะมากเลยนะ
แต่วงนี้ก็เต้นหนักอยู่นะ
ใช่
ดูดิ
<laughs>
แซว
อุ้ยร้องคนเดียวไม่แบ่งใครเลยเหรอ
อืม
อู
สุดย้อด
เด็กแดน
เออไปลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวต้องแกะแล้ว
เออ
เออ
นี่ fast slow fast slow อันนี้ดี
เออมัน มีท่าแบบมันเป็นท่าแบบนี้เนาะแบบ
ดี สู้ป่ะ
ต่อสู้อะ
อืม
ศิลปะการต่อสู้
เนี่ยในยิงปืนหนึ่งเออ
เออใช่เพราะว่าจะเห็นท่าวินเทอร์แบบยิงบ่อย
เออ
ใช่ อืม ทีน่าสวยชิบหายโอ้โหจริตสะบัดผมเห็นปะ
เห็นเห็น
ผมชีสวยจริงอะคาริน่า
เออ
ล็อก ไป
อุ้ยเปลี่ยนท่าเต้น
ล็อก
ตามสไตล์ป้าเลยใช่ปะฮุกหลังเป็นท่าเต้น
อืม
กูเต้นท่านี้ได้นะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะพี่อาร์ อันนี้ท่าเดิม
เดี๋ยวกลับไปแกะเลย
ทำไมชื่อเพลง Girls อะ
รวมพลังหญิงเพื่อหญิงพลังหญิง
อ๋อ
เจ๋ง
พลังหญิงยิงงูเงี้ยเหรอ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ฉันยืมแบบวินเทอร์
เธอ อันนี้เป็น
แล้วก็
อันนี้คอเคส
สันนิบาต
วินเทอร์ใส่เฟือกค่ะอีดอก
เธอ แล้ว
ด้วยซ้
ใส่เฟือก
เธอแล้วคือฉันงงมากตอนนี้ว่าวินเทอร์ก็คือจะต้องแบบ
ำด้วยซ้ำ
ยิงยิงอย่างเดียวเลยใช่ป่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าหนิงหนิงอ่ะก็ไม่ต้องเล่นคอมอย่างเดียวเหรอ
เออ เออ ไม่
ถ้าเต้นเล่นคอม
เป็นท่านี้ท่านี้
เออ
ฟัง
ใช่
หลังจากดูไลฟ์รู้สึกยังไงคือขอพูดก่อนได้ปะ
เอาเลย
เหมือนดูเจสซี่คอนเสิร์ต <laughs> อันนี้ production
จริง
พูดถึง production และเวทีและต่างๆไม่มีอะไรเลย
เออ
ความเมกา
ใช่เพราะว่า เป็นความอเมริก
เอาความอเมริกา
ความ
เอ
า
อเมริกาความ
อไม่ใช่ความเก่า
ขอแบบขอ stage เก่านิดนึงเดี๋ยวรอดูหน่อยนะ
เออเดี๋ยวรอดู
อืม
เออ
แต่ก็ใดๆพอเห็นท่าเต้นเพิ่มขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันจะมีเม็ดมีจังหวะอะไรบางอย่างคือเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละว่าช่วงท่อนฮุกอ่ะมันเหมือนต้องตั้งใจทำมาให้เกิดภาพจำเป็นง่ายเพราะว่าสลับแค่หนึ่งสองสาม
อืม อืม
อืม
สามเลเวลถูกไหมแล้วก็ท่อนอื่นๆนะก็รู้สึกว่าแบบเริ่มเห็นว่าเก็บ beat เยอะมาก
อืม
เก็บ beat เยอะเต้นล็อกแล้วก็ชอบมากเป็นพิเศษคือท่อนเบรกแดนที่ได้เห็นแค่แป๊บเดียวเพราะว่าถ่ายไกล
อืม ใช่ เออ
อืม
แต่ว่าท่อนที่ถ่ายซูมก็คืออย่างที่เห็นมันมีท่อนที่ชอบตั้งแต่ตอน ชมตั้งแต่ใน MV แล้วที่มันเป็นแบบจังหวะแบบ fast slow แบบ
อืม
เร็วและช้า
อืม
วัดแขนลงไปกับพื้น
อืม
สวย
อืม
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 ฉันชอบท่าของคาริน่ามากตอนที่เป็นปัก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 บึก
อืม
ล็อก
อืม
เออล็อกแบบล็อกแบบ
เวอร์
นาง
สุดชอบมาก
นางสะโพกพิฆาต
แล้วก็ชอบตอนเบรกแดนเหมือนกันก็คือตอน fast slow นี่แหละที่มันแบบมันจะต้องอย่างนี้ก่อนมันจะมีท่าหนึ่งที่แบบหมุน
อืม
อืม
หมุนเออ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่
เออแล้วก็ทำแบบ
เออ
าเป็นนางเปียวเซียนเอ
อ่า ไทเก๊กไทเก๊กเออ
นาง
อ
ถ้าเกิ
นางเปียวเซียน
ด CG ขึ้นตรงนี้จะต้องเป็นแบบว่าหยินหยางแล้วนะแบบ
อย่างแล้ว
เออ
เออนะคะจอยมาก
เออ
ฉันรักวงนี้มาก
ใช่ไหม
รู้แล้วรู้แล้ว
ทราบแล้ว
แค่นี้
ส่วนตัวเวลามอง stage อย่างเงี้ยคือพอมันไม่ได้อยู่ในพวกแบบรายการเพลงอะไรเงี้ย
อืม
จะมองคนที่รู้สึกว่าถูกจริตกับตัวเองนั่นคือคาริน่าก็เลยแบบไม่ค่อยมองคนอื่นเท่าไหร่คือด้วยจริตด้วย
อ่า
จริตปาดผม
เออหรือว่า
อือหือ
แบบเหมือนเขาสามารถควบคุมปลายผมของเขาได้อะ
ใช่
<laughs>
ผมแบบสวยมากอะไรเงี้ยมันทำให้เป็นข้อเสียเว้ยถ้าแบบว่ามันไม่ได้เจาะใครบางคน
อืม
อันเนี้ยคือมันเน้นภาพรวมใช่ป่ะเลยทำให้เราอ่ะจะมองแต่คนที่เรารู้สึกว่าถูกจริตกับเรา
ใช่ ใช่
ก็จริง
เออแล้วมันทำให้เหมือนเราไม่ได้สังเกตคนอื่นเท่าไหร่
ใช่ แต่จริตแบบเก็บผมเมื่อกี้
จะเก็บผมคือจริง
โอ้โหเห็นแล้วแบบ
จริงแล้วไอ้
feel แบบเวลาเราใส่วิกแล้วเราแบบ ยุ่งกับผมอยู่ได้
เลยเหรอ
ไม่แล้ว
อุ้ยเธอ
นึกออกไหม
จังหวะ
ใส่วิกด้วยเหรอ
ใส่วิกเหรอ
<laughs> ไม่แล้วจังหวะ fast slow ที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบเกลียวอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโหทำไมมันคนนี้มันเวอร์จังหวะอะไรเงี้ย
เออ เออเออเออ
เออเออ
เข้าใจปะ
เออ
เออมันก็เลยทำให้เราไม่ได้แบบมองคนอื่นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืมแต่เข้าใจได้คาริน่ายืนหนึ่ง
อืม เออแล้วก็เรารู้สึกว่าชุดในไลฟ์แบบแอบงง
ก็ไม่ชอบ
น่าจะเป็นชุดต่อจาก เพลงตอน เต้น
Life Too Short หรอ
Baby One More Time อะ Britney Spears
โว้ย
อ๋อหรือว่าเขามาตอบโจทย์ความเป็นการเป็น American Girls ไง
อ่า
เป็นไปได้
เออ high school ไงหรือเปล่าแต่เออแต่เออ
High School Musical Zac Efron
แซคเอฟรอน
เอาไหม พี่พูดยิ่งไม่ได้ละ
ยังพูดยังไม่ได้ ก็ประมาณนี้สำหรับการ react บนรถเครื่องเนาะก็ใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรก
อืม
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็แวะเวียนไปดูวิดีโออื่นๆของช่องได้ด้วยเช่นกัน วันนี้ก็ยังไงขอขอบคุณคุณเก้งโอ แล้วขอบคุณวีนด้วยที่มาจอยในคลิปกันนะ
อย่าลืมถ้าพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืม hashtag จองเวน
อย่าลืมใส่แฮชแท็กจองเวนซิส
จองเวนซิต
ซิสนะครับ
เอ้าถ้ายังไง
ใช่ แฮชแท็ก
แล้วก็มาตามคลิปได้ที่
วีน
DM เอา
และโอ
และอื่นๆ
และอื่นๆ และอาเธอร์
และเพื่อนๆด้วย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าอันยอง
อันยอง